อ้าวถึงเวลาหลังเริ่มแล้วครับเดอะก๊อตสีม่วง ฟุตบอลหญิงครับ นวลจันทร์เชื้อหงออกขวาไป สุภาพรเปิดตรงนี้ผ่านกองหลังพรานกระต่ายพิทยาคม หมายเลข 4ครับพรานกระต่าย ชนิการผู้จีนครับมา นวลจันทร์สุภาพร เปิดพรานกระต่ายสกัดออกขวามาเข้าทางของผู้เล่น ยิงด้วยซ้าย อย่าง 1-0 อยู่ครับ สีม่วงนำ เรายังอยู่ในช่วงรอบแรกอยู่ครับฟุตบอลหญิง พรานกระต่ายพิทยาคมสีแดง สีม่วงเดอะก๊อต ตอนนี้ลูกฟุตบอล ตอนนี้เกมจะหยุดชะงักนานแล้วครับอาจารย์ประสิทธิ์ อย่านอกเวลาฟุตบอลหายอีกแล้ว ฟุตบอลหายอีกแล้ว บอกแล้วไม่เชื่อเกมชะงักอย่างนี้ไม่ดีแน่ ต้องแก้ปัญหาด่วน เกมไม่ต่อเนื่องครับ ทำให้หยุดเวลาบ่อย ผู้สาวตูพระอาจารย์พิทยาคมครับ ณัฐมนรักสิงห์เปิดมาเอามาเข้าทางผู้เล่นของฝั่งนี้ครับ ศิริรัตน์ยูอัม ออกขวาให้ ครูสุภาพรถมทอง เอากลางมาให้ศิริรัตน์ยูอัม ล็อกซ้าย อีกทีหนึ่ง ไม่ทันพระอาจารย์พิทยาคมได้โต้ครับชนิการผู้จีนเจอศิริรัตน์ยูอัมบางไว้ ศิริรัตน์ไปทางหน้า เอาลูกนี้โดนพอดีเลยครับ จุดนัดพบเลยครับ จาก8ไป9ครับ8ก็คือเสาวนีนวลพุ่มเป็นผู้เปิด 9สุภาพรนะ สุภาพรถมทองครับ 2-0 แล้วครับ งานหนักของพาตายพิทยาคมแล้วครับ ชนิการผู้จีนเปิดมาติดศิริรัตน์อยู่อ่ำออกขวาไป ให้นวลจันทร์เปิดเข้ามาใน สุภาพรเปิดแรงไปครับลูกนี้ออก เริ่มเกมมาใหม่อ้าวโดนดักไว้ได้ครับ สุภาพรถมทอง ได้บอลอยู่ครับ ฝั่งเดอะก๊อตอดีตทีมชาติชุดปรีซีเกมนะครับ ภูสุภาพรมา 7-8 ปีก่อนโน้นนะ เข้ามือผู้สาวประตูฝั่งนี้ครับ จุฑามาศ มาที่จุฑามาศอีกทีนึง ศิริรัตน์อยู่อ่ำมาให้สุภาพรเปิดไกลไป ทันไหมหมายเลข6สุมนัสรอดคุ้ม มาแถว2ศิริรัตน์ยิงครับลูกนี้ประตูเซฟซ้ำอีกทีไม่ได้ครับ โอ้ฝั่งนี้ก็ ลุยกันแหลกเลยครับ แต่มุมของทางฝั่งเดอะก๊อตครับ นำอยู่ ฟุตบอลหญิงบึงมาลย์ครับครั้งที่18ประจำปี2557เปิดลูกนี้มาฝั่งกระต่ายมงเคียงมาโดยจุลิรัตน์ไพโรจน์นะครับ สุภาพรยิงย้ายเข้าไปทีไม่ตรงกรอบ อ้าว ฝั่งนี้ก็โน้นยิงฝั่งนี้ก็ยิงพร้อมกันแล้วนะ <laughs> จะอ่อน มีส่วนร่วมกับงานนี้ได้ไงหน้าจอนะ มาสักครู่มาถ่ายบอลให้ครึ่งนึงจะอ่อนแนวไม้ ทีมโชกุนเอ
เข้ารอบ
เข้ารอบไปแล้ว ใครนำเนี่ยครึ่งนี้
ไอ้บังลาด
บางราชนำอยู่กี่ลูก
1-0
1-0ครับครึ่งเวลาแรก15 ปี จบครึ่งแรก ตอนนี้มาดูฟุตบอลหญิงกันต่อครับ ครึ่งเวลาหลังยังนำอยู่ครับ ทีมเดอะก๊อต ฐานเต็มยังไม่รู้เนี่ย ตัวนี้ไม่ค่อยดังเท่าไหร่ ศิริรัตน์อยู่อ่ำเคาะคืนหลังมาให้ นวลจันทร์เชื้อหงออกด้านข้างมา ให้กับ สาวนีนวลพุ่มครับ ศิริรัตน์อยู่อ่ำครับ ยิงด้วยขวา เอาอีกแล้วครับ ศิริรัตน์อยู่อ่ำ หมายเลข10นำห่างไป3-0เลยครับ โอ้งานหนักของพาต่ายพิทยาคมครับ วันนี้ยัง กลับเข้าสู่เกมของตัวเองไม่ได้ครับพาต่ายพิทยาคม ผู้สาประตูจุฑามาศ แต่เปิดไป ให้กับนวลจันทร์เชื้อหงส์จับยาวไปไหม ไหลมาอีกแล้วไหมไม่ได้ครับเกือบไป สุภาพรเข้ามาเติมแถวสองยิงซ้ำสวนเข้าไป ได้อีกแล้วครับ สุภาพรถมทอง 4-0 ครับ งานหนักของพางต่ายพิทยาคมแล้วครับ พางต่ายเปิดมาให้ชนิการ เอาไม่อยู่ครับลูกนี้หมายเลข 10ชนิการผู้จีนเปิดมาติดฝั่งนี้ครับ หมายเลข3พางต่ายพิทยาคม ไม่ได้ใส่เบอร์มาให้ เอาศิริรัตน์อยู่อามได้แล้วครับไหลต่อให้สุภาพร เปิดย้อนกลับมาแม่ ไม่ผ่านกองหลังน้ำพึ่งไพโรจน์ของพางต่ายพิทยาคม เริ่มตั้งเกมใหม่ครับพางต่ายพิทยาคม คู่ต่อไปจบจากคู่นี้แล้ว คู่บางลาด กับหนองหลวงจบแล้ว ก็เป็นคลองพิไกรบีกับฟุ้งฟิงนะครับ15 ปี คลองพิไกรบีกับฟุ้งฟิง15 ปี15 ปี ส่วนฟุตบอลหญิง จบจากคู่พระต่ายพิทยาคมกับเดอะก๊อตที่กำลังแข่งอยู่ก็เป็นวังเฉลียงครับอบต.เสงี่ยมเตรียมตัวเลยนะครับ วังเฉลียงกับอบต.เสงี่ยมเตรียมตัวเลยฟุตบอลหญิง
พี่ไก่ บีนี่มันไม่มี
อ้าวยังได้บอลอยู่ครับแล้วก็ยิงสวนไปทีหมายเลข6ไม่ได้ก็สุมนัสรอดคุ้ม นำอยู่ครับ ทีมเดอะก๊อต ลำโพงกระพือกระพือว่าอาจารย์ประสิทธิ์ ฮัลโหล test test ต่อไปก็ฟุ้งฟิง ฟุ้งฟิงพบ ของพี่ไก่บีครับ15 ปี ยังบุกต่อเนื่องครับฟุตบอลหญิงเดอะก๊อตกับพางต่ายพิทยาคม พลิกไปได้ครับลูกนี้หมายเลข6จุฑามาศ สุมนัสโอ้ แย่งไปได้สุมนัส ทองคุ้ม เด็กบอลหนีออกมา เบสิกดี ทุกคนเลยครับ สีม่วงเดอะก๊อต สีรัตน์อยู่อามไปให้กับนวลจันทร์นวลจันทร์ยิงเข้ามาครับติด ฝั่งนี้กำลังสู้สนุกนะครับบางลาด กับน้องหลวงครับรายชื่อไม่มีก็เลยไม่ได้บรรยายครับ คู่นี้ผู้ตัดสิน ทวีเกษีป่านวีดหมดเวลาการแข่งขันครึ่งหลังผลปรากฏว่าเดอะก๊อตครับสีม่วง เอาชนะพาตายพิทยาคมไปได้4-0นะครับ คู่ต่อไปฟุตบอลหญิงนะครับอบต.เสงี่ยม พบกับวังเฉลียงครับ อบต.เสงี่ยมกับวังเฉลียงครับ ฟุตบอลหญิง
ใช่หนู